ครูพยาบาลอยู่ไหมคะครูพยาบาล สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศกับเด็กหญิงบีกมลาสนะคะ ไอติดต่อกันมาสักพักนึงแล้วอะค่ะไม่รู้ว่าไม่สบายหรือเปล่ายิ่งช่วงนี้สภาพอากาศก็แปรปรวนอยู่ด้วยนะคะเนื่องจากช่วงนี้ค่ะมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานนั้นมีกำลังอ่อนลงค่ะทำให้พื้นที่ดังกล่าวนะคะก็จะอุ่นขึ้นอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาค่ะแต่ยังคงมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้าขณะที่ภาคตะวันออกได้รับอิทธิพลจากความชื้นของทะเลจีนใต้และอ่าวไทยทำให้ฝนตกได้บางแห่งขณะเดียวกันพื้นที่ภาคใต้เองลมที่พัดปกคลุมอยู่มีกำลังอ่อนทำให้ฝนนั้นลดลงแต่ว่ายังตกหนักได้ทางตอนล่างของภาคนะคะ และที่บอกว่าอุณหภูมิสูงขึ้นสูงได้แค่ไหนเดี๋ยวไปดูพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยนะคะภาคเหนือตื่นเช้ามาอากาศก็ยังเย็นสบายอยู่เลยนะคะแต่ว่าอาจจะมีอุณหภูมิขยับสูงขึ้นเล็กน้อยแล้วก็มีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งด้วยค่ะส่วนมากทางตอนบนของภาคอุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศายอดดอยอุณหภูมิต่ำสุด 9-16 องศาค่ะภาคอีสานอากาศเย็นทางตอนบนของภาคอุ่นขึ้นเล็กน้อยแล้วก็มีฝนตกได้บ้างที่ยโสธรอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศายอดภูอุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาค่ะภาคกลางอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศานะคะภาคตะวันออกอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศากับมีฝนตก 20% ของพื้นที่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาทะเลบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรภาคใต้ทั้งสองฝั่งฝนตก 30% ของพื้นที่นะคะที่นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลานราธิวาสกระบี่ตรังและสตูลทะเลทั้งสองฝั่งบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยต่ำสุด 25-27 องศาค่ะ ช่วงนี้คุณผู้ชมระมัดระวังกันด้วยนะคะเพราะว่าได้ข่าวว่าไอกรนระบาดตายแล้วเราไอเยอะขนาดนี้ จะใช่หรือเปล่าเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อุ้ยพี่บ่าวส่งข้อความมา หรือว่าเราไม่ได้ป่วยแต่เรา I love you น่าจะ I love you มากกว่าค่ะไม่หาแล้วหมอลาเลยแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ ครูคะไม่เป็นไรแล้วค่ะหายแล้วค่ะไม่เป็นไรแล้วค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ